มาเข้ากด
ไป ทุกคนกดเร็วเราจะได้เล่มเกมกัน
<chuckles> เริ่มเริ่มเกม
เลิกกดมนคิน
เล่มเกม เฮ้ยเดี๋ยว นี่ มันนี่มันตัวละครแรกด้วยวะเอ้ยอันบนนั้นน่าจะ
The Sack
ใช่ตัวละครภาคแรกตัวละครภาคแรก
จบ chapter สองแล้ว
is your funeral
นี่ถามภาคแรกไงใช่ไหมหมีนี่ถามภาคแรก
สวัสดีลุงบิม
ดีลงมีม
ดีลุงบีม
คิดถึงจังเลย พอรู้เหตุผลที่ลุงตายแล้วรู้สึกเศร้า
ลุงบิมเป็นกาลาเกอร์
โดนแทงตุ๋ย
เออ <laughs> อาจจะเบาเสียงลง
โอ้มี cutscene ด้วย
ภาคแรก ด่านหนึ่ง
ตอนนี้เรามาอยู่ภาคแรกเลยนะ
เฮ้ย อุ้ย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 หนู
Train ride,
หนูขำมากเลยพี่ขอโทษนะ
and now to what?
หนูเห็นพี่ติน ทีโพส
It'll do you good, son. I'm trying, Bill. I'm trying.
รถไฟจะ
คือ
ตามมารถไฟ
พี่หมวยครับหนูเห็นพี่ตินทีโพสแล้วหนูรับไม่ได้
อืม
<chuckles>
ทำไมอ่ะ
คือหนูถ้าพี่ไปดูใน
มันเหยียบหมด
stream หนูอะครับตอนเปิดเกมมาพี่จะเห็นพี่ตินทีโพสอยู่
เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปอู้หยิบปืนว้าว
โอ้ นี่เลยใครเอาปืนเอาไปเลย
เฮ้ยนี่ไม่มีใครเห็นหยิบ
Watch your ass!
อุ้ย มาแล้วเหรอเดี๋ยวดิ
ใช่มาเร็วมาก
โอ้โหล
แล้วซอมบี้มันยังบั๊กอยู่นะบางอันไม่บางอันมันไม่แบบแบบมอด
โหล
ไม่หรอก
Minecraft มันไม่โหลด
เฮ้ย ดูดิด้านนี้มี พี เอ็ม ด้วย
เอ็ม
ไซเลนฮิล
เอ๊ะทำไมมัน ทำไมด่านมันดู อึมครึมแปลกๆ
อืม
ภาคแรก
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
โอ้ โอ้
เอาลูกอย่ามัวแต่อยู่เล่นกับซอมบี้ลูก
โอ้ไปจะเล่นโดนมันตบ เฮ้ยเฮ้ยทำไม
ก็ไฟเหรอเนี่ยเอานึกว่าศพซอมบี้
โอ้ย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 เจ็บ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 
ไปไปไป ไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่รอก่อนก็ได้นะ
รอก่อนดีรอ รอก่อน
เอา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 เหรอ <laughs> ลูกกระเป๋าโอ๊ย
Hunter Hunter เรียบร้อย
โอ้ทุกอย่างเลยวันนี้
โอ้ย
ขอโทษขอโทษนะเคลลี่ฉันไม่ได้อยากทำร้ายเธอ
Don't shoot me!
Don't shoot me
We got weapons over here!
อะไรอ่ะ เฮ้ยว้าวตินปืนปืนปลดตินอะใช่ปะ
แป๊บหนึ่ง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 ช่วยก่อนก่อนจะบอกปืนโปรดอะช่วยก่อน
เพื่ออะไร
เมื่อกี้โดนตบ
Let's head downriver to find the boat.
เมื่อกี้โดนตบ
<laughs>
พี่โดนลุมอยู่คนเดียวเลยนะข้างนอกอะ ได้แล้วได้ Vandal แล้วได้ Vandal แล้ว
เนื้อหอมตลอด
ด่านท้าเรือ
อุ้ย
อ้าว
เฮ้ยตินตินอยู่ข้างหลังแล้วนะ
ไม่ค่อยชอบน้ำเลย
เป็นอะไรที่เกลียดมาก
ดูหลังให้ทุกคนอะ ทุกคนไม่มีใครหันมามอง
นี่ไม่นี่ก็ไม่ชอบน้ำเลยเลยไม่อาบน้ำมา
หลัง
มีแค่หมวยที่หัน
เดือนหนึ่งแล้ว
หลังพี่เนียนไหม
มามอง
เดี๋ยวนะ
ซาบซึ้ง
ฮะ
เดี๋ยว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 ไม่อาบน้ำมาเดือนหนึ่งเนี่ย
<chuckles>
ลาขึ้นยังไม่
พรุ่งนี้ว่าจะอาบซะหน่อยจะอาบไปช่ำไปเลยอีกสามเดือนค่อยเจอกัน
วัน
<chuckles>
Reloading!
ทำอะไรวะ
สงสารห้องน้ำอะ
I think this car will float.
อาบทีหนึ่งสงสารห้องน้ำ
มันมี
<laughs>
มันมี fact อยู่เรื่องหนึ่งที่แบบเวลาผมแบบเข้าไปอาบน้ำใช่เปล่า
เกลือออกตัว
ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบ
Cool.
ไอ้นี่นะ คือผมอาบน้ำก็วันละรอบใช่เปล่า แล้วผมอาบน้ำช่วงเวลาที่แบบ
Bill, this boat has wheels.
แบบทุกคน ทุกคนแบบ แบบหลับกันหมดแล้วอะ
อุ๊ย
อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบเวลาผมเข้าไปในห้องน้ำ อะไรเงี้ย แบบเวลาผมอาบน้ำแบบ
คุณก้อยสวัสดีครับ
แบบแล้ว แล้วคนเข้าห้องน้ำต่อจากผมอะ เขาจะไม่ได้ยิน เขาจะไม่ได้กลิ่นสบู่เลยเว้ย
ไม่อาบเหรอ
เฮ้ย จ็อกกี้จ็อกกี้ จ็อกกี้ จ็อกกี้
เฮ้ย
เอ้ย <laughs>
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
เนาะ ไม่ทัน
โอ้โฮ แล้ว Charger มันลากมาหา Charger ไอ้
ทำงานกันเป็นทีมเหรอ
ไอ้เปรต
ทำงานกันเป็นทีม
ทางนี้ ทางนี้
ทางนี้ทางติด ทางนี้มา
เปิด
มีเปิดประตูแล้วมีแท้งนะ
ประตูรถไฟ
Open the train
โอ้กระสุน
โอ้โฮเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เปิดประตูแล้วมีแท้งอยู่ข้างหน้านะ
เราเตรียมปลาอ้วกแล้ว
ได้ยินเสียง
ข้างหน้านู่นน่ะ
มีอ้วกมีอ้วก
ตรงเนี้ยตรงที่ฉันยิง
อุ้ยอุ้ยเอาอุ้ย
มีมีอ้วกเขียวอะ
อุ้ย
ตรงที่ฉันยิงเนี่ย
หนูยิงเคลียร์ซอมบี้อยู่พี่พี่เบียงบังกระสุนด้วย
เฮ้ยไอตัวเนี้ยมัน drop ไปนี่นะพวก Boomer
เปิดประตูแล้วเจอแท้งเลยนะ
เสียงอะไรวะ
เสียงแทง
เสียงแท้งครับ
พอ
หลังประตูเลยเปิดประตูปุ๊บเจอเลย
เฮ้ย
ประมาณเดี๋ยวไปเปิด
มันต้องปาอ้วกไหม
ปา ปา ปาตอนแท้ง ตอนแท้งมาเลยก็ได้
พร้อมนะ
Be ready to fight the
อื ม
Doors opening up.
tank
พร้อมนะพี่นะ
แล้วพี่จะปาทันไหมอะ อยู่ตรงนั้นน่ะ
ทันทัน
ทัน
Look out!
ปาเลย
ปาแล้วปาแล้ว
เอา ปลา double two เลยโอ้
Reload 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 โอ้โฮ ตบแบบปลิวอะ ตุยแล้ว
โอเคแท้งตาย
ตบปลิวปลิวเลย <chuckles>
โอ้โห นี่มันจะพวกหน่วยงานวิจัยสาขาใด
เคลียร์ซอมบี้ข้างหน้าต่อ
อะไรนะพี่
Look out!
โอ้โฮ สะใจมาก
ไปเร็ว
ร่วง
พวก Boomer นี่เต็มเลย
God, it smells like Bill's beard in here.
เปิดประตูเปิดประตู
Charger Charger Charger
ไม่ไม่ต้องรอ
โอ้
Charger ข้างหลัง Charger ข้างหลัง
เสียงเอเคน่ารำคาญมาก
Watch where you
ไม่มาทักทายครับ
ไปเร็วโอ้โหด่านรถไฟก็สยองเหมือนกันนะเนี่ย
อ่อนอยู่แล้วมันเป็นสุสานรถไฟไม่ใช่เหรอพี่ถ้าจำไม่ผิด
น่ากลัวนะ
อืม เสียง shotgun สะใจมาก โอ้โฮ ไปดิ
อุ้ยจะเยอะไปไหนขึ้นตรงนี้ขึ้นได้ปะเอ้ยขึ้นได้ด้วย
นู่น
ไม่ทันแล้ว โดน โดน โดนอะไรไม่รู้
Charger ครับ
มียานะพี่หยิบได้นะนี่เนี่ยยายายาตรงนี้
ทำไมโดนม่วงวะ
พี่หมวยพี่หมวยยายาตรงนี้
มี Hunter มี Hunter
เออ
โจโยโจโยโอ้อยู่บนที่สูงที่สบายจริงๆเลย
แต่ถ้าเวลาแล้วพี่โดนดึงนี่ไม่มีใครช่วยได้เลยนะ
ครับ ครับ
<laughs> กูก็ร้องสิว่า
<chuckles>
อยู่กำลังจะทกำลังกำลัง
หาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน
กำลังเงียบ ๆ เลยแบบรอดูเลยถ้าโดนดึง
เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมา
เฮ้ยดาบ
ถ้าโดนดึงนี่คือแบบปล่อยแล้วอะ
ใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริง
หมั่นไส้
<chuckles>
อู้รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ได้ระเบิดควัน
อ๋อขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นทาง
เอ๊ยไม่ใช่ระเบิดไฟ มา หนึ่ง
แต่ดาบมันดูเนิบๆจัง
เฮ้ยอู้ระเบิดปิ๊บปิ๊บเต็มเลย
โอ้ระเบิดขวดเอ้ยระเบิดปิ๊บปิ๊บ
โอ้โฮ เพื่อการใดหนอ
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
ผมว่ามี
เฮ้ยมันมา มันมา มันมา มันมา
มีอะไรให้เล่นเยอะแน่เลย
อันนี้ประตูเผื่อมีคนตุย
อยู่ในห้องค่ะ
ต้องไปไหนตรงตรงไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหน
ทางหนูทางหนู
ตรงเดียวเนี่ยเหรอ โอเค
หลงทาง simulator แป๊บนึง
<laughs>
อาหมวยใช้ลูกซองอย่างโหด
ได้พี่หมวย
เฮ้ย Charger
ตกใจมาก
ว่าแล
ว้าย้ว้าย
ว
หยุดดิ หยุดดิ หยุดชาร์จดิ
smoke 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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หยุดชาร์จ หยุดชาร์จ หยุดชาร์จน้องผม
Boomer ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อืม บน บน หลัง
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
มี shotgun
จุยเลย หัวจุย หัวจุย
Angel with a shotgun
ปืนโปรดหนูเลย
อะไรอะ Fully Load อ๋อ Shotgun เหรอ ลืมไป
พี่ไปไหน กันนะ
Fully Load Shotgun อยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยล่วง
ลงด้านล่างลงด้านล่างพี่
ข้างล่าง
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะ โอ้ไอเดนลิโอ้อะ
ประตูอยู่นี่ ประตูอยู่นี่
เข้า safe house แล้วเข้า
ตอบ
safe house แล้ว
เฮ้ยถึงแล้วเย้
ไปเร็วเดี๋ยว ไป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 เข้าไปเข้าไป อือไม่ได้รับเชิญอย่าเข้ามา
โอเค เอ๋
<chuckles>
เดี๋ยวถ้ามาช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะจ็อกกี้มาแล้วนะ
เฮ้ยลูกซองโคตรมันเลยอะ
เอ็ก
ลูกซองสนุกครับ
แต่
เออ
ใช่มาสนุกครับถ้า
แต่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 ฆ่าเพื่อนได้
ถ้ามาอยู่หลังเพื่อน
แบบตูม
<laughs>
ๆ ๆ ๆ ๆ
ต้องยีต้องถ้าพี่จะเล่น
ตูมตูมตูมหลังเพื่อนตูมตูมตูม
shotgun พี่ต้องอยู่หน้าเพื่อนเว้ยพี่
ได้เลย
ไม่งั้นไม่งั้นพี่จะ
พี่จะอยู่ข้างหน้าให้
ไม่งั้นไม่งั้นจะกลายเป็น friendly fire
อันดับแรก ทุกคนก็คือ
So this is really it.
ฮีลไปเลยนะ
We're gonna run away to some island.
ฮี ลเลย
So long, world. Good luck with all the zombies.
คื อ ฮิวฮิว ฮิ
Damn it,
โอ้โฮ
วฮิว
Zoe. We trusted CEDA.
เต้นกันใหญ่เลยอะ <chuckles>
We trusted the military.
อ้าว
And they left us to die.
อ้าว
พี่หมวยใช้ shotgun
ไม่เอา
You think they'll ever let us back in?
อะไรอะ อ้าวอันเดียวกันนี่
ไม่รู้
We're on our own, kid.
เหรอ โอเค
It's high time you started acting like it.
อ่ามัน เป็นปืนที่ใช้ฆ่าวิกได้ดี
เออ ขอบคุณ มานำให้
เติมกระสุนบุฟเฟ่เอ้ย
ไปทางไหนบอกด้วย
ของแท้เฮ้ยยิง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 
<laughs>
เฮ้ยมีดาบแล้วมันฟันฟัดฟัน
มัน มันใช่ไหม?
ฟัดฟันมันมัน
อย่าวิ่งตามน้องฉัน
พี่พี่หมวย
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ถ้าอยู่ดีๆพี่หมวยพี่หมวยเดินไปเมื่อกี้
เฮ้ยวิทย์
ดูเผลอยิง
อุ๊ยอือฮึ ๆ
คือคนละตัวคนละตัว <laughs> วิทย์วิทย์วะ
This rifle looks good.
โอ้ด้านล่างเลยพี่ไปไงเนี่ย
เอาไง
อืม
มันมันมัน
อ้อมได้นะ
มันนั่งอยู่ปะ
โอ้โฮ โดดอุ๊ย
Hunter Hunter
โอ้โฮ โดนเลย
หนูหนูอุตส่าห์หลบไม่
สวย
เฮ้ยเฮ้ยวิทย์จะตื่นวิทย์จะตื่น
อ่าเรียบร้อยเลย
อุ๊ย โดนอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้โฮ เยอะมาก
อ่าสวัสดีคนที่ติดตามด้วยนะคะ แจ็คขอบคุณที่ห่วงประมาณนี้หนึ่งหนึ่ง
โอ๊ย โอ๊ยเอือ
อ้าวอ้าว อือ
เอ
อืออือ
โอ้โฮโคตรเละเลยอะ
อือ
กำลังจะลุกเลย
<chuckles>
โอ้ my god โต
เละมาก
โอ้ยแล้วจะช่วยยังไงเนี่ยเออ
โอ๊ย ตาย
อือ
ไอ้หวย
จะช่วยแล้วไม่มีใครมาช่วย
ซื้อเวลาให้
เข้าทางอาหมวยเลยแบบนี้
ไอ้นี่ cover เลย
เป็นไงล่ะ เข้าทางไหมทุกคน
<laughs>
โอ้โฮฮิวครึ่งเรื่องเลย
จะช่วย จะช่วย จะช่วยพี่เขาแล้วก็ไม่มีใครแบบ
Oh no, not Louis!
มาเก็บฮิวมาเก็บฮิวมาเก็บฮิว
หนูหนูไปช่วยพี่คาวอยู่แล้วก็หันกลับมาพี่ตาย
อ้าว พี่บวยตาย
ใช่มาเก็บฮิวมาเก็บฮิวขาว
โอ้ไม่
ไม่มาเก็บฮิวให้พี่หมวย
กาสลอง
ดือ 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 ดือดือ
ยังยังยังพี่ยัง
ยังยังเดี๋ยวพี่ก็เกิดเดี๋ยวพี่ก็เกิดเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่จะเกิดเดี๋ยวพี่เกิด
อ้าว จริง
ใครเจอ
เกิด
เหรอเกิดเหรอ?
เกิดเกิดมันมีประตูห้องอยู่ครับ
Yes
ต้องลายคาถา
อย่าเปิดนะอย่าเปิดประตูกันมั่วซั่วนะ
ต้องลายคาถาก่อน
หรือไม่จะหรือจะรอพี่
ไอห้องเนี้ยไอห้องเนี้ยเกิดไม่ได้เนี่ยวะ
ไม่ได้ไม่ได้มันจะเป็นห้องเล็กไม่ใช่หรอห้องน้ำ
ห้องเมื่อกี้มันก็เกิดได้ถ้าประตูมันเปิดได้
Born again
อ๋อ พี่ฮาร์ฟ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
<laughs>
ข้าจ็อกกี้ต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อม
เฮ้ย
ได้แล้ว
เห็นนะ ตีนยิงหลังใครอะ <chuckles>
พี่หมวยพี่ห
เฮ้ย
ก็ขวา
มวย
ว้าย
อ้าว พี่ พี่เกิดแล้วเหรอ?
แล้วไปยิงทำไมล่ะนั่นน่ะ
ฉันไม่เห็น
อย่าเพิ่งเปิดประตู
อ๋อ อันนี้คาวเหรอ อุ๊ย คาวเท่ เออ สะใจมากยิงเลยอุ๊ยกาสะลองเก่งมาก
เดี๋ยวมันก็ฝ่าไฟเกิน
สีเหลือง ๆ นั้นพี่เปล่าน่ะ?
ใช่พี่หมวย
โอ้โฮ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไม่ได้เปิดไม่ได้น้ำเขียวอัดหน้าประตูอยู่
ไม่อะอ่ะ
ได้แล้ว ๆ
Hey, I'm here.
Yes
ในที่สุด
<chuckles>
พี่ห
Molotov!
อ้าวอยู่ไหนวะน่ะทางออก
มวย
อะ
Wait up, I'm healing.
ตรงนี้
Welcome to
อ๋อต้องเปิดเอง
my กาสลองซองปีบ
ดีต้อนรับค่ะ
Welcome to my
เล่นเล่นไฟใช
เกิดใหม่อีกครั้ง
่ เล่นอะไรอีก
Shotgun เหมือนเดิม
เฮ้ยระเบิดปิ๊บปิ๊บ
อยากได้สักกัน
แต่อยากได้กระสุนมาก ๆ
มันมีแต่ปืนให้เปลี่ยนแต่ตอนนี้เขาไม่มีกระสุน
เสียดายอะ ของร่วงอะไอ้
I'm reloading.
กลับไปเอาได้นะไม่ไกล
นั่นน่ะ
<laughs> อยู่ที่ผมแล้ว
อืม
ผมได้สานต่อเจตนารมณ์ของพี่
ได้
ใช่
เสียดายฮีลไม่ใช่อะไร
เล่นกับไฟ
Weapons over here.
Go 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 go
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ล้มเดี๋ยวน้องฮิวให้
โอ้โฮ
อุ้ยทำอะไรอ่ะ
ยิงโดนรถไปน่ะ
ยิงระเบิด
กระจุยมาก
อุ้ย
จริงๆมันไม่ควรจะยิงตอนนี้นะ
กำกับโดยไมเคิลเบย์
<chuckles> อ้าว พี่โดนไฟ อ้าว หายแล้ว สวย ดิวสวย
สวยอะไรไม่ใช่หนู
ตีนสวยสวย ตีนสวย <chuckles>
<laughs>
อะไรผมทำอะ
ทันอยู่ทันอยู่ ทัน
ผมทำอะไรไป
เฮ้ยระวังเฮ้ยอย่ายิงรถนะ
ไอ้ยิงรถไม่เท่าไหร่หรอก
อ้าว โอ้โฮ
There's a hunter out there.
จะยิงรถกี่โมง
พี่หมวยตรงนี้มีระเบิดนะคะเอาได้
ได้
โอ้โอ้ยโอ้ย
แล้วก็อาวุธระยะใกล้ด้วยนี่นี่
โอ้โฮ ไฟ อุ๊ย อุ๊ย ๆ โดนดึง
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
อย่ายิงรถนะทุกคน มันมาอีกแล้ววะ
มีจ็อกกี้มีจ็อกกี้มีจ็อกกี้
ไอ้ hunter
ได้ระเบิดระเบิดควันเอ้ยระเบิดเขียวโอเค
จ็อกกี้กับ hunter อยู่ทางเดียวกันอะทางคาวอะ
กับไม้กอล์ฟมาเลย
Knock it off, Zoe.
อย่าอย่า
คานมาไม่เห็น
อุ้ยรถจ็อกกี้
เอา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 
อย่า
โอ้
อย่าอย่าอย่า
ยาวยาวยาววิ่งเลยวิ่งเลย
ชอบจับหัว
เอ้ยพี่ตรงนี้มีกระสุนมีกระสุน
เหรอมา
ใช่ใช่
ชอบจับหัวชอบเคลียร์หัวจริงๆ
นี่เร็วกระสุน มาเร็ว
ไม่เห็นข้างหลังเหรอเว้ย
กูยิงแล้วกูเนี่ย อุ้ย
Hey, here's a bump.
เฮ้ยเรือ
เรือ
อะไรไอเดนนาลีน
เจอแล้วเหรอถูกแล้วเหรอมาถูกทางปะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Bill, quit shooting.
ไม่เอานะคะไม่เอานะคะเด็กดี
อืมขึ้นเหรอขึ้นได้เลยใช่ไหมโอ้ยได้เลยขึ้นเลย
ติดติดถอยมาถอยมาจะปาจะปาระเบิด
ก็อยากไปนะ
เฮ้ยไอไอไอน้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียว
ก็อยากไปนะ
Don't shoot me.
เละ
เปลี่ยนละ
เละ
มีคนเก็บ
เละเลย
ระเบิดขวดยัง
พี่มีระเบิดเขียวนะ
ยัง
พี่ขาพี่หมวยพี่หมวยพี่หมวย
เราจะเรียกใครกันแน่วะ
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะโกนตะโกน
จะเรียกทั้ง
พี่ห้อย
ตะโกน
คู่ไง
พี่ห้อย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 อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
Hold on, let me patch you up.
อ่ะเดี๋ยวฮิวพี่พี่ได้ใช้แล้ว
<laughs> เย้
สบายละ
เย้สบาย
Gotcha.
สบายแล้วทีนี้
มา go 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 go
ไปทำไมเสียงมันบิ้วจังเลยวะ
จริง
น่ากลัวน่ากลัว
เพิ่งเคลียร์เวฟไปใจเย็น
เฮ้ยซอมบี้มันจะมาในสิ่งแบบที่เราไม่คาดคิดไว้ติน
นี่ไงจ็อกกี้
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
ไหว
อุ้ย
อ้าวกูละงง
เรา
เฮ้ย
เรา
อือ
อะไรวะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์หนูเดินเข้าไปหามันเฉยเลยงงเลยค่ะเนี่ย
เรา
ตลก
กระโดดเป็นหมาเลยมึง
เออหนูพูดจริง
ระวังโดนยิงโดนถังน้ำมัน
เฮ้ยมีคนกระเพก
อยากได้ยาแก้ปวดน้องเอง
พ่อกระเพก
เปกกระเปก
ในนี้ไม่มีอะไรเลยไปไปไป
ทางนี้เหรอ
ไม่กล้าเปิดไฟฉายตั้งแต่มีเห็น
โอ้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 
ผมไม่ได้อยากยิงหลังคนเลย
เลย
มาเร็วเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไรน้ำอ้วกน้ำอ้วก
ตาบอดตาบอด
โอ้ยโอ้ย Spitter ก็มา
โอ๊ยตาบอด
โอ้ย
จ็อกกี้
โอ้ยตะกี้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 
ขาว
โอ๊ย
ขอบคุณครับ
โอ๊ยเอื้อ
เฮ้ยจะตุยจะตุยเฮ้ยเฮ้ยยา
โดนทุกอย่าง
ข้างบน
โอ้
มีเหรอ
มียา
ไปเลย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 
มียา
ข้างบนใช่ใช่ข้างบน
ไปเลย
ยา
มียากับกระสุนข้างบนมียากับกระสุน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยแล้วก็
I'm healing.
โอ้
เติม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 ยาเติมของเติมของ
รอละฉัน
ใช่พี่พี่รอดละ
เติมของเติมของค่ะเร็ว
แล้วดิวอะดิวใช้ยาแก้ปวดดิ
โอเค let's go
อืมอืม
ดิวดิวดิวใช้แล้วพี่จะได้ให้อีกขวดหนึ่ง
โลกนี้เนาะ
Here, I got something for you.
โอเค เติมเติมศูนย์เติมศูนย์
อ้าวหนูกดผิดอ่ะ
เออ
Thanks.
Take
I owe you.
ไม่ก็ให้ไม่พี่ก็ให้ดิวใช้ไปเลยพี่มีขวดหนึ่ง
hell,
ไม่ไม่หนูเผลอกดให้พี่ให้พี่
โอ้โฮ
Yo, Captain Bill, can we take this
เอา จบละ
เอามาละ
ship? You know how to pilot this thing,
นี่ตรง นี้ตรงนี้ตรงนี้
ลืมไปว่าห้ามกด
Francis?
เอ่อถ้าวิ่ง ขึ้นไปเวฟมานะ
Nesting birds, Bill. Watch your beard.
รอพร้อมมันก่อน อ่าโอเค
ก็อ้าวชิบหายไม่ทันเลย <laughs> ติดเลย <laughs> อุ้ยเคยเล่นบ้านเดินทรายอ่ะแล้วก็ถลายลงมา
เคยเล่นสมัยเด็กอะนะ
เคยเคย
เนี่ยอะไรโอ้ยคิดถึงคิดถึง
แต่ตอนเนี้ยก่อนจะโฟกัสอะโฟกัสข้างหน้าก่อน
ยังไงเพื่อนมาเล่น
อันนี้ใช้ melee เลยก็ได้อันนี้ใช้ melee เลย
อ๋อโอ้โห
โคตรเยอะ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 
แค่นกแตกรังพวกมึงก็มากันได้แล้วหรอมัน
จ็อกกี้ข้างหน้าจ็อกกี้ข้างหน้า
อุ๊ยบิวบิวบิว
อย่าใกล้ฉัน
อือ
สวย
โอ้ยเฮ้ย ไป
เสียงซอมบี้ตีกันเองอย่าไปยิงกันแล้ว
ก็
ได้ยินเสียง hunter ด้วย
ทางนี้เหรอ
เราต้องไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องลงไปดิลงใต้เรือไปดิ
ได้เหรอไม่ใช่ทางนี้ลงได้เหมือนกัน
ว้ายว้าย hunter hunter
แต่งหน้ากู
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
วิ่งหาลูกปืน
กัดแบบ
เออ burn
วิ่งหาลูกปืนทำไม
burn baby burn
อ๋อใต้เรือพี่ต้องลงใต้เรือ
ใต้ต้องลงใต้เรือ เออพี่ทำการย่าง
อันเนี้ยไม่รู้
ย่างสดซอมบี้ไปแล้ว
ถ้าด่านถ้าด่านถ้าด่านเนี้ยไม่รู้
อะไร
แต่ว่าแบบเออทางนี้ก็ลงได้
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
อะไร
อย่า
อ๋อยาก็
แต่ลง
ใช่เหรอ
ยายายา
ใต้เรือ
ใช่เหรอ
ใช่เลยไม่น่าใช่นะ
ใช่เหรอ
ก็ถึงได้บอกไงเมื่อกี้
ใคร
ก็เลย
ว่าใช่
บอกให้
งงว่า
ว่าแบบ
ลงใต้เรือ
ไม่ใช่มันเดินทางนั้นได้เหรอ
เออใครบอกให้ลงใต้เรือวะเราต้องไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องลงไปดิลงใต้เรือดิ
แทงมาทางนั้นถูกแล้วนี่อ๋อทางทางเมื่อกี้ถูกแล้วเนี่ยเรามีไกด์
มึง มึง ข่าวแกบอกว่าให้ลงไป
ฮะ
ใครมันดื้อใครมัน
ใต้เรือเมื่อกี้ มึงก็
ไม่เรา
ดื้อ
ว่าอยู่ว่าสมอง
บอกเราบอกให้ขึ้นบนเรือ
โอ้โฮ
พี่บอกเราใต้เรือ
เราต้องไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องลงไปดิลงใต้เรือดิดินนอนน้อยฟังผิดปะเนี่ย
ข่าวเดี๋ยวกูย้อนไลฟ์เดี๋ยวย้อนไลฟ์ลงให้เดี๋ยวย้อนไลฟ์ลงให้เลย
จะบ้า
<laughs>
There's a smoker around here.
ก็ได้ได้ได้ยอมรับแล้วเซาซีจังเลย
Smoker <laughs> แบบ ยอมยอมก็ได้ยอมก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
Can get back up.
ตาจะบู้
โอ้โฮแล้วมันเยอะจังอะ
Why you shooting me? Extra pistol.
ระเบิด
มีอะไรบ้างอ่ะ
อืม
Someone's gonna need these.
อ้าว
มีระเบิดปิ๊บปิ๊บ
โอ้ยตะคริวกินขาแล้วนึง
ยังมีระเบิด
เราต้องขึ้นตรงนี้ป่ะ
ยังมีระเบิดเขียวอยู่
ขึ้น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 
เฮ้ยยา
รอด้วยรอด้วย โอเคกินขาดิวอยู่
ใจเราก็เหมือนไอติมพอเห็นอกก็ดีก็ใจละลาย อุ๊ยขอบคุณค่ะ
แฟนคลับก็ไม่ไอติมพี่เห็นแล้วพี่เดินเข้าไปเลียเลย
เป็นอะไร เป็นอะไรฮะ
อืมน่ากลัวมาก แฟนคลับทุกคนหนีเพราะอะไรเงี้ยแบบ
เออกรี๊ดแล้ว
เป็นอะไรอย่ามาอย่ามายุ่งกับน้องฉัน
เฮ้ย เอ้า
ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ๊ยอื้อหือ
โดนโดนโดนติมโดน
ว่าแล้วว่าแล้วต้องมีเสมอมา
ไปไหน ไม่ต้องไม่ต้องวิ่ง
เอาระเบิดปิ๊บๆดีกว่า น่าจะคุ้มกว่านะ
ไม่ต้องวิ่ง
อย่าเพิ่งเข้านะหนูเผาศพ
ชาปนกิจ
ถ้าใครปาไฟใส่หน้า safe safe zone มาแล้ว
ยิงผิดไม่ใช่ปาไฟพี่หนูยิงผิด
Finally.
smoke เอ้ยไม่ Spitter พูดผิด
อุ้ยโอ้โหอื้อหือ
อู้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 
หยุดวิ่งดี
เลือดกูมาเต็มเต็ม
หยุดวิ่งหยุดวิ่งหยุดดี
เข้าละเจอกันบ๊ายบาย
กระเพกกระเพกเฮ้ยเฮ้ยมึงเข้ามาทำไม
หยุดด
เฮ้ยีเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้รับเฉพาะคนฮัลโหลคนเป็นนะไม่ใช่คนตุย
เฮ้ยเมื่อกี้
รับแต่คนเป็นโว้ย
เมื่อกี้รับเชิญใครมาวะ
ยินดีต้อนรับสู่คาวนี่ไทยแลนด์
ไอ้ที่วิ่งเข้าไปไม่ใช่พี่นะ
ไม่ใช่พี่หน่วงใจเย็นห้องนี้ไม่รับห้องห้องนี้ไม่รับพอดีตรงนี้ไม่ใช่โหนก็ไม่ใช่โหนกระแสโทษโทษ
โหนกระหัง
เออ
โหด
โหนก็สวย
<chuckles>
จะไปไหนจะไปดาวไหนโหนกระสวย
ไม่นะ
ดาวนามิก
แล้วใครเก็บฮิวไปหมดเลย
อันนี้อันสุดท้ายแล้วสิ
เติมเติมหรือไม่เติม
แล้วใครเก็บฮิวไปหมดเลย
ไม่เป็นไรนะพี่หนูหนูฮิวให้พี่คาวแล้วหนูเห็นเลือดพี่คาวแล้ว
เติมก็ได้พี่ของเริ่มสร้างแล้ว
นี่
อ้าว
shotgun เหมือนเดิม
เฮ้ย
รีโหลด
มาเปิดให้
เฮ้ย
เอาเลยคนถือ
อะไรขึ้น
เพราะว่าเป็น shotgun ไงเป็น
shotgun อะ
shotgun เปิดไง
<laughs> ก็ว่าอยู่หน้าประตูแล้วทำไมมันไม่ล็อกทักทีมันไม่เปิดทักทีวะ
เปิดยังไงวะ
กด E กด E พี่
สบายแล้วคนนำเปิดประตูไม่ได้
อ๋อโอเค
เฮ้ยโอ้โห
ชื่นใจเลย
เฮ้ยมันมีเครื่องอะไรอ่ะมีเครื่องอะไรอ่ะ
โอ้ฉันเกลียดไอ้ด่านนี้
ต้องเปิดต้องเปิดทุกเครื่องปะ
มัน
อ๋
ใช่ต้องไปเปิด
คือด่าน generator เราต้องผ่านทุกเปิดทุกเครื่องแล้วมันจะมาเป็น
อ
wave ป่ะถ้าหนูจะไม่ผิดอ่ะ
ไปดิไปไปไป
ใช่เกลียดเลย
Watch where the hell you're
ช่วยกันหน่อยถ้างั้นอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่จำไอ้ตรงนี้ที่เรา
ตักผัก
หน้าจอจะหลุด
เราต้องขับรถไปต่อได้ไหม
เฮ้ยไปไปไกลๆก่อนไปไกลๆก่อน
หน้าจอจะหลุดหยุดดี
ถ้าไกลๆก็ด้านบน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้นะ
ไกลก่อนอยู่นี่ไกลก่อนอยู่นี่ไปเลยไปเลยไปเลยคุมคุมให้คุมให้ไปเลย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 
แล้วตรงนี้มีตรงนี้เป็นกระสุนด้วย
ไปเลยแสดงว่าเยอะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนกดแล้วนะสตาร์ทแล้วนะสตาร์ทแล้วนะ
เอ้ยเออสตาร์ทเลยลูก
อ้าวทุกคนอยู่ไหนกันอะ
ไป
เพราะใช้แล้วเครื่องฟิต
<chuckles>
แล้วไปสตาร์เครื่องตรงนั้น
ตาติดง่าย
แต่ฉันอยู่ตรงนี้ตรงที่มันมีกระสุนให้
นี่ไงนี่ไงตินมาดิตินมาดิตินตินมามันมีกระสุนทุกที่พี่ว่า
ใช่เป็นกระสุนทุกที่
เปิดนี้ยังเปิดนี้เปิดนี้เปิดนี้
มั้ง
เปิดนี้เลยเปิดนี้เลยเปิดนี้เลยเปิดนี้
อุ้ยแทงมา ใครมีระเบิดไฟมั้ง
โอ้
แป๊บลืมบอก เปิดทีละเครื่องเพราะแท้งมันมาต่อหนึ่งหนึ่งตัวต่อหนึ่งเครื่อง
อ้าวเหรอ
อ้าวอ้าวเหรอ
อุ้ยติดอื้อหือ โดนตบเลย
เออตายดิวะ
มาก
โอ้
ใช่ป่าวะกูจำผิดป่าวะ
ดี
หนูเปิดไปแล้วนะ
อ๋อมีฮิวมีฮิวอยู่
ไม่เห็นมาเลย
มีฮิวอยู่บานเลย กระสุนด้วย
ไอ้นี่ก็ได้วะ
เปิดยัง
เอาไปกิน
อุ้ยอุ้ยออกมาออก
เฮ้ย
น้ำเขียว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 
มาดิว ดิว
อยู่ถอยมา
แปดมาก
แล้ว Spitter ตามหลังมาไม่เห็นเลย
โอ้ตรงนี้มีฮิว
ไปเลยฉันพันให้
มีฮิวกับกระสุน
ปั่นเครื่องมาตั้งปั่นเครื่องมา มาปั่น
ปั่นยัง
ปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
เป็นกระสุนตลอด
มาแล้วนะ
ระวังระวังระวัง
นี่ไงเดี๋ยวจะปาน้ำเขียวใส่แท้งน่าจะช่วยได้อยู่
โอเค
มาแล้วมันพามันมากับคนกินของมัน
ใจเดียว
หลบนะน้ำเขียวน้ำเขียวอ้าว
อ้าวอ้าว
<laughs>
โอ้
อะไรอะสามัคคี
อยู่ไหนอ่ะ
หอมหอมสดชื่นมากเลยพี่
คือพลังพัง <chuckles> สามัคคีคือพัง เฮ้ยตัวอะไรมา
เดี๋ยว smoke smoke smoke
อุ้ย Boomer ก็มา
แทงอยู่นี่แทงอยู่นี่แทงอยู่นี่
ยิงยิงยิงถังน้ำมันเออสวยมากสวยสวยสวย
เนี่ยพี่พี่แต่ตัวอะไรมาก่อน
อุ้ยติดคือติดเครื่อง ยิงยิงมันยิงมัน ยิงแต่รัน
ดีละ
สวยเหลือครึ่งหนึ่งอยู่ไหน
ไป
หมดแล้วปะ
ไปต่อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ๋อต้องยื้อต้องยื้อ
Come on, man, cover me.
ต้องยื้อเหรอเอ้ยอย่าไป
เฮ้ยจ็อกกี้มา
อย่าไป ยื้อไว้
Smoker มา Smoker มา
มันมีสโมกอีกปะไม่มีแล้ว
ระเบิดอ๋อระเบิดปิ๊บปิ๊บไม่มีแล้วเหรอ
มีเสียง Smoker อยู่ผมได้ยินเสียง
ตายแล้ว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 
เฮ้ยอันตรายไปเรื่อยอันตรายไปเรื่อย
ปิดตะปิดตะปิด
อุ้ยโดน Thank you very much มาได้ไงวะ
กระโดดข้ามรั้วมา
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
เตอร์ Hunter Hunter
โอ้ย Hunter โอ้โห
เหรอ อยู่ข้างบนปะมาจากข้างบนปะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
อืม
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยอุ้ยขอบคุณมาก supply
อืม
ขอบคุณสำหรับ supply
กันไม่ทันอุ้ยโดน
ชาร์จ
อุ้ยเอ้า
อีกแล้วเอื้อ
ชาร์จชาร์จ
เอ้ากระเด้งโอ้ยเอ้าโดนลาก
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว
มีแต่ตัวพิเศษ
ฮิว ฮิวก็ใช่โดนพิเศษจริง
แทงมาแล้ว
มาแล้วแทงมาแล้ว
ฮิวอยู่นะฮิวอยู่นะแป๊บนึง
อยู่ตรงไหนอะ
ฟังอยู่ โอเคมา
เฮ้ย Hunter
ปล่อยมันมาปล่อยมันมาปล่อยมันมาปล่อยมัน เอาพี่ไปตรงนั้นได้ไงอะพี่เขา
เอาอยู่นี่ไง
โอ้ย
พี่ที่ไหนนั่นติน
ตีนตีนตีน
แล้วมันเล็งหัวคนเนี่ยนะอีชิบหาย
เล็งเล็งเล็ง
รู้ละรู้ละรู้ละ
คนที่อยู่ด้านหน้าไม่เล็งนะคะเล็งคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
มาแล้ว
สักพัก
ไปแล้ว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  go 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 go
โดนเป็นแบบ
ไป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  อือ
บันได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 ขึ้นบันไดขึ้นบันได
โอ้
เปิดเหรอเปิดเลยเหรอ
กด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  แล้วใครก็ได้ลงไปเปิดเครื่องปั่นไฟอีกรอบนึง
ฉันเอง
หนูก็ได้
ตรงไหนอ่ะ
ให้ขาวลงไปแล้ว
เอ้ยมันขึ้นแล้วนะมันขึ้นแล้ว
ใช่เหรอวะต้องกดอีกรอบนึงปะ
อ๋อมันมีตัวที่ใช้อ่ะ
ไม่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 
ฉันเอง
เออว่ะ
ใช่ใช่ขาวต้องลงไปกดอีกรอบนึง
ฉันจะเสียสละเองโอ้
ให้จะให้แป๊บนึงแป๊บนึงจะให้
เข้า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 ใครก็ได้กิน ครบเลย
อย่า
ฉันจะโอ้ยโอ้ยจักกี้
เอาแทงสองตัวเข้า
เอื้อ
อ่า
อ้าว
อ่าแล้วเปลี่ยนเป็นโอเคเปลี่ยนเป็นลุงบิวบังคับเปลี่ยน ไม่นะ
เป็นบังคับเปลี่ยนนะครับ
เราเสียพันธมิตรไปหนึ่งคน
สอง
ที่ส่งเข้ามือเอาหวยพอดี
คือมันเป็นเหมือนว่าถ้าตามเนื้อ
แล้วมันคุยตอนไหนอ่ะ
หนูลงไปช่วยพี่ขาวเมื่อกี้ที่โดนจ็อกกี้ลมหัวน่ะ
อ้าว
อ๋อ
เออเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เหมือนมีใครยิงไม่เห็นมั้ง
ต้องมีคนไปเสียสละหนึ่งคนครับ
ใช่ก็ถ้าตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับลุงบิวอ่ะจะเสียสละตัวเองเพื่อไปเปิดอะไรนะ
เออเปิดเครื่องปั่นไฟ
ใช่ปะ เปิดเพื่อไปไป
เพื่อให้สะพานทำงาน
และด่านนี้
แล้ว เราก็คือ
ด้วยความทรงจำ
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมตอนที่เรามาครั้งแรกอ่ะถึงเห็นศพลุงบิวนั่นแหละ
จากที่ไอ้ริวหลุดไงพี่หมวยที่ว่ามันจะมีตัวละครช่วยเรายิงอ่ะ
เออใช่หนูหลุดอ่ะ
อืมเออเออพี่พี่พี่จำได้ใช่ใช่
นั่นแหละมันมันมันเชื่อมกัน
มันเป็นฉากที่หดหู่มากเลยอะว่าว่าแย่
ใช่
คือเป็นการเป็นมัน
ในความทรงจำ Killing Cloud กับ Stella Dew
มันเป็น <laughs>
เราเราเราเสียชีวิตผู้รอดชวดไปแล้ว
โอ้โห
ไม่นะ
เราได้เสียผู้รอดชวดไปแล้ว